สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ ก็มาลุ้นกันรอบสุดท้ายครับ ก่อนที่จะหยุดพักสมองหนึ่งวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานออก ศูนย์สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ศูนย์สามศูนย์ศูนย์แปด มายังไง ศูนย์แปดแปดศูนย์ เนี่ย ครับ วันนี้เด่นสุดที่ผมชอบ ชอบ สอง ชอบ แปด เด่นสุด แปด ครับนะครับ เด่นสุด แปด นะครับ เด่นสุด แปด วิ่งบนรุ่นล่าง แปด นะครับ ถ้าถูกใจจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ เด่นสุด แปด ครับ ศูนย์แปดสองแปด ขอประทานโทษครับ สองแปดสามแปดเจ็ดแปด สองแปดสามแปดเจ็ดแปด ศูนย์แปดศูนย์สองเจ็ดสอง มัดศูนย์เข้าไปครับ ยังไม่ทันโมงยี่สิบเลยแดด โหแดดเปรี้ยงจริง เห็นพระอาทิตย์มานี่ท้อเลยนะ อยากจะเข้าไปนอนเปิดแอร์ต่อเลย ครับ สามตัวขยากแตกตรง เอาศูนย์ไปมาแล้วเล่น สามกลับ หกกลับนะครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นผลกันครับ ก็สงกรานต์ปีนี้ครับ ขอให้ไม่ว่าจะเดินทางกลับบ้านหรือเดินทางกลับไปที่ทำงาน ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็เมาไม่ขับนะครับผม